โอ้ย สะออนหมากลิ้นไม้ หน่วยใหญ่คักใหญ่แน่
พอแล้ว
เฮ็ดหยังอะนะ
ลวกผักข่ากินกับป่นจ้า
สบายดียามเช้าพี่น้องจ้า สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องบอยจ้า โอ้ย สะออนพี่น้องเอ้ย ผู้ใดกิน ผู้ใดมักกิน เบิ่งแหน่ พ่อน้องบอยเพิ่นเอาลงมา มันย่านมันแก่ เอาลงมากันเก่าแล้วกินเนาะ บ่มีผู้กิน แต่งอยู่แต่งกินยามเช้าจ้าพี่น้อง ป่นกบจ้าพี่น้อง น้องบอยกับพ่อไปหาเมื่อคืนกับน้องบิ๊ก ป่นกบ ป่นกบเฮ็ดแจ่วกินกับผัก เจ๊เจี๊ยบก็ลวกผักกิน โอ้ย กระถิน มา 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 บอยมา มาตักป่นใส่ถ้วยลูก
ผักคาด รู้จักไหมผักคาด
ฮะ
ผักคาด รู้จักไหมผักคาด
ผักคาด ดอกข่า ผักคาด เออ กินมันก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามันนั่นน่ะเนาะ มันเผ็ดๆ
แต่เฮิ่นๆ ลิ้น
อาหารตั้งกล้องก่อน
อ๋อ เป็นไม้
โอ้ย เบิ่งพ่อน้องบอยเผา โอ้ ว่าหน่วยใหญ่ อ่อนด้วยอยู่
อย่ามา
ครึ่งหนึ่งก็บ่หมดเลยนะ
อย่ามาคุยจู
เอาไว้ฝากเมือวัดครึ่งหนึ่ง บ่หั่นเบิดดอก สิไปฝากเมือวัดนำ ส่ำนี้ก็กินบ่เบิดแล้วนะนี่ มาพี่น้องมา
กินน้อยนะคะน้อง แก่พอแห้ง
กินข้าวเช้ากับป่นกบ ป่นกบน้อยจ้า กับเผาหมากลิ้นไม้เข้ากันคักแท้เด้อ
หนูเอ้ย จัดการหมูปิ้งให้กูได้ไป
อาหารตามฤดูกาล
ไปนั่น นี่ เอาไปคาบขามันไป ไป มันอยู่ในเฮือนน่ะ ไปเร็วๆ
เมื่อคืนนี่ไปอันหากบนำพ่อ ล้มพุบคุบคานหัวน้องบิ๊ก เขาว่าบ่ค่อยเข้าป่าเข้าดง อ้าว กินเบิดเด้อหมากลิ้นไม้นี่ป้า
มา มา มาค่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้เว้าหลายใหญ่ความใด
มาจ้ามา
หันมาพี่แน่ในกล้องนะ มันไปแล้ว
ตั้งกล้องเขาจังได้ เขาหัวตั้งเลยเนาะ สวัสดีป้าลุง ได้เลยเนาะ
มาจ้ามา
มาเด้อ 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 มาเด้อ
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวเช้า
เว้าหลายใหญ่ห้างนะคะ ลงมือแล้ว
หวาน หน่วยใหญ่ละหวานแล้ว
หาว่า
หวาน หวาน
คมมันทุกหน่วยเลย
หวานเจี๊ยบเลย
ไอ้ตัว
หวานเหรอ
หวาน หน่วยนี้คือหวาน หวานแท้พี่น้อง
แล้วก็มันคมเนาะ มันหวาน
มันขั่ว ตอนแรกเก็บ มันขั่ว พอเก็บเลย
เก็บหยัง
ถั่ว
ว่า ตอนเช้าผมซื้อ
โอ้ย อันนี้ทุก ดูเลย
กระถินก็พอดี
กินหน่อย
กระถินพื้นบ้านเนี่ย
ทั้งหมากทั้งยอดนะฮะ
ยอดนี่ฮุบต่ำดอก
มันตกหลังคามันขาดหมด
ฮุบต่ำมาหุ้งแซ่บ
ห้องก็ไม่ได้แน่กระถิน
ทำไม
ดอกข้าวมันก็
มันอยากหมดแบบบางหันมันก็หลาย
มันไม่หรอกมันก็ไม่หรอกใช่ไป
ทั่วไปอยู่ทางปีหมด
ว่าสิกินเผ็ดๆ ก็บ่เผ็ดจ้ะ
แต่ว่าพริกจริงๆ มันกัดใจ เกลือ
บ่อีก
กัดใจมันก็เจ้าเลยเนาะ
พริกมันบ่ค่อยเผ็ดอ่ะ
อันตัวเผ็ดก็เผ็ดแค่แง่ง อย่าเผ็ดบ่แซ่บ
ตัวเขียวๆ เป็นข้อนั่น มันยาว ข้อมันสั้น เผ็ดกะดอก เอาตู้มันก็ได้สองตู้ผู้เด้อเมื่อคืน จักมันจะทำหนึ่งบ่
แต่นี้รีวิวให้ได้
หักขาให้พร้อมอีกได้แล้ว ขาหักหมดเลยแหละ เออ ได้
ตู้ไปแลกกับป้าดิบ
เริ่มแห้งแล้วทีนี้
ฝนบ่ตกเลย อันถนนก็ง่ายกุ้ม
ก็จะหยุดฝน
หม่องที่เขาว่าเขาเจ้าเก็บเนี่ยมันเห็ดโคโคน มันออกใหม่เลย สามสี่ดอก ในข้างหม่องเขาเก็บก็บ่เอื้อน
น้ำมันบ่ขุ่นนะ สิได้อยู่บ่เห็น
น้ำขุ่นมันแล้ว มันลงห้วย บ่เห็น
คือว่าฝนตกน้อยเดียวนะ
เห็นโตมัน
คนลงไว้แล้ว
บ่ ฝนตกน้ำมันขึ้น ไปเบ็ดชาวลุงวันเลยในหัวอาจารย์ดัง
เมื่อคืนไฟดับ
กูเลยจะให้ กำลังสินอนก็นอนนอนสิรับ
จนจะเป็นลม
ไฟแบบมาดับ
จนสิเป็นลม
ฮ้อน
มันฮ้อนคักฮ้อนแน่
นอนก็บ่ได้ตัวนี้ออกมานอนห้อง อยากนอนนั่นตาก็อยากรับอยู่บัดนี้ พอห้ามบ่รับแล้วมันบ่รับเลยเนาะ จนบ่ายโมงมัน
แต่เลาะอยู่ห้วยมันอาบน้ำ
มัน ไปเพียงนั้นว่าโอ้ยนอนก็บ่รับ
ป้ามัน
เข้าไปฟังอันธรรมะ จักรับยามใดบัดนี้ บ่ายโมงมันบ่รับ
ขึ้นมาว่ามันคือห้วยแล้วบัวดับไฟให้นอนพอ มันเยื่องเบิ่งไปนอนอยู่นอก
เป็นยังไงล่ะคะนอนอยู่ หาสิรับแล้วเลยมันมีคนมากวนเลย บ่ตื่นหรอกตื่นมาแล้วบ่รับเลยบัดนี้
ฝนบ่ตก แต่ไฟดับตอนยามนอน อากาศแบบว่าอบอ้าวนะเมื่อคืน
อายุมันยังมาไว นอนยามมื้อเช้าก็แห้ง
พอโดนตกเนาะ
เชื่อจักเชื่อมาไฟยังไม่ได้พอ
น่าจะไฟรับรู้เลย
มีบ่จัก แม่และขาวๆ
ก้อนขี้หินเขาก็มีแต่หิน
ลูกโม่มัน นั่นรถเลย ว่างกระเป๋ามันตรงนะรถ
รถละบ่นำนะ
รถแล้ว ไปเสียปากลงให้ไปเลย เอาให้รถครับ
ตายอีสานนะ
เขา พี่สาวคนโต ลุงเทพพุทธ อยากกินข้าวเนี่ย เอาฝากก็ 800 เด้อ
ซื้อเอาอยู่พุ่นบ่ดีบ่
ซื้อพุ่นแพงเลย กระสอบนึงก็
1,000 กว่าบาทนี่นะ
1,000 กว่าบาท ลองคิดเบิ่ง เก่า มันเป็นคือเก่านะนี่นะ
ไม่มีราคา ให้ราคารถ จะไปฮอดแล้วไปสิบ่ เราดาวเดียวกันนะบ่
แล้ว
ยามมาจั่งเอา ยามมาก็จักอิหยังอีหยา เอาไปก็ได้ละหน่อยนี่ มันมาเองก็ได้ รถคันน้อย
ๆ รถก็รถนะเนาะ ใส่หลายก็บ่ได้ ก้นมันคุ้ง ถ้านั่งคนเดียวแล้วก็ไปอยู่บ่ได้นะ
สิมาแล้วบ่จ๊ะ
นั่นแหละพอโทรมา
มาแล้วบ่
ครับนะ
ฮัลโหล ได้บ่เห็ดน่ะ
เพิ่นได้บ่
จะได้บ่เห็ดน่ะ แม่เราบ่ได้
ว่าหยัง
เอาว่าเขาเก็บทางบ้านอยู่ได้จูบหนึ่ง
เห็ดปวกบ่
มีแต่จูบเห็ดปวก ไปบ่ครับ
ไปหาบ่ ไปก็ไปติ ออกมา เพื่อนสาวโทรมาชวนไปหาเห็ดเลย เตรียมตัวแล้ว
เออ เตรียมตัวไว้แล้ว มาเรียนครับ
แต่มันออกในเห็ดปวก
เห็ดปวกหัวใหญ่ หัวใหญ่เนาะ
เห็ดปวก
สิริพรจะเข้าป่าบ่
เห็ดปวกค่ะ
ไปก่อน เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน วันนี้จะเดินทางไปหาอำมาลา
เพื่อนสาว ป้าบัวสิเข้าป่ากับเพื่อนสาว ตามไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ว่าป้าบัวสิมานบ่มื้อนี้
พี่น้องคะ มาวันนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเด้อจ้าเด้อ เบิ่งโฆษณาให้นางหลายๆ นี่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่น้อง ไปแล้ว